ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี งามๆทุกท่านเด้อค่ะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยเด้อจ้ามื้อนี้ได้มากราบปู่นาคเด้อค่ะเด้อกับบ่พลาดที่สิ
มันมันใส่กล้องแนวนอนได้ไหม
บ่พลาดที่สิได้แนวทาง ไปฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ
แนวนอนได้
คลิปนี้แอดก็
แต่ว่ามันมันไม่ได้เรียงกันเป็น
ได้
มันไม่ได้แต่ว่ามันเรียงซ้อนกันใช่ไหม
มากราบปู่นาคก็สิได้แนวทางฮานอยไปฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะ
เออเออเอาแบบเรียงซ้อนกันขึ้นไปก็ได้ไม่เป็นไร อ่าแค่นี้นะลูก อ่า
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภาพรพารวยได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่ายังเป็นช่องน้องใหม่อยู่ค่ะ ไปไสก็ไปนำหมู่เบิดเด้อค่ะเด้อแต่ว่ารายได้ทันได้มีอยู่ค่ะตอนนี้ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาสงสารเด้อค่ะเด้อบางคนเพิ่นก็ ถืกเลขแล้วเพิ่นก็โอนมาซอยค่าน้ำมันแอดนำเด้อค่ะเด้อก็พอได้นำก้นหมู่ตะตะเหยาะตะเหยาะไปนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
แปดนะคะ เดือน
เมื่อแอดก็บ่พลาดที่สีได้ เลขฮานอยมาฝากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ มักเลขฮานอยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อคนที่เป็นข้อฮานอยค่ะ ค่ะส่วนมากเลขปู่นาคค่ะเป็นฮานอยสิเข้าฮานอยพิเศษเด้อค่ะ เอฟ ซี ฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เพิ่นก็ได้ อันนี้บริเวณรอบๆบ้านปู่นาคเด้อค่ะ ค่ะบรรยากาศก็เป็นตะยูเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อเป็นตะยู ค่ะอันนี้บริเวณรอบๆวัดโอ้ยรอบๆบ้านปู่นาคค่ะ เว้าที่ผิดเว้าถูกก็ขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อ ซึ่งฮานอยในมื้อนี้ปู่เพิ่นก็ได้มาตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆเลยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เจ็ดสามค่ะ เอฟ ซี เจ็ดสามเด้อค่ะเด้อของปู่นาคเด้อค่ะฮานอยปู่นาคเด้อค่ะนี่ เป็นแนวทางจากปู่นาคเด้อค่ะเด้อเอามาฝาก เอฟ ซี สำหรับฮานอยผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะคันบ่ถืกมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานเนาะค่ะเนาะแอดก็บ่พลาดที่สิ ติดตามฮานอยดีๆเด็ดๆจากทางปู่นาคค่ะถ้าเพิ่นบอกดนๆเพิ่นบอกเทื่อนึงเนี่ยก็คือว่าบ่ค่อยพลาดเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะส่วนมากสิเข้าฮานอยพิเศษเด้อค่ะ ส่วนมากจะเข้าฮานอยพิเศษเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ค่ะ เอฟ ซี ห้าน้อยก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามักบ่ค่ะ เม็ดเดียวโตเดียวเน้นๆนี่มักบ่จั่งซี้นะคะถ้ามักก็ จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเขามาเบิ่งมาชมแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อที่นำใจงามๆได้มาเบิ่งช่องสุภาพรพารวยเนาะค่ะก็เป็น แอดก็ดีใจเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ
ตัวเลขของปูนาคนะคะ ตัวเลขที่แอนนำมานี่ก็เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อท่านผู้ชม ลงไว้เป็นแนวทางเพื่อพิจารณาในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลถือว่า นำมาจากสำหรับคนเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะในแห่งในช่วง โรคระบาดโควิดกำลังระบาดช่วงนี้นะคะการเงินการทองก็หายาก หา หาเย็นนะคะท่านผู้ชม การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความเสี่ยงสูง
ค่ะซึ่งมื้อนี้แอดก็ได้ เดินทางมาบ้านปู่นาคนั่นก็เพื่อที่สิมานำแนวทางของวันที่สิบหกนำเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่เพิ่นฟันธงมาเลยนั่นก็สิเป็นหนึ่งเกตค่ะ เอฟ ซี หนึ่งเกตล่างค่ะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ก็ความมั่นใจเนาะค่ะเนาะก็การลงทุนก็มีการเสี่ยงคือเก่านั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้แอดสี่ห้าล่างตัวเดียวเน้นๆเลยเด้อค่ะสี่ห้าล่างตัวเดียวเน้นๆด้วยความที่ว่า แอดก็บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเพราะว่าแอดมีแต่ถ่ายทอดออกไปจังซี่นะคะก็บ่ได้เป็นคนซื้อค่ะ ก็ เอฟ ซี ที่ท่านถือเลขถือหยังเพิ่นก็โอนเงินมาซอยค่าน้ำมันก็แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ช่องแอดยังน้อยอยู่แอดก็พยายามที่สิ ตามหา สำนักใดที่ให้เลขแม่นๆหรืออาจารย์ใดที่ให้เลข เด็ดๆก็บ่พลาดเด้อค่ะแอดก็ได้ตามเพื่อสิมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ สำหรับหนึ่งเกตหันก็คือว่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะแอดคิดว่ามั่นใจว่าบ่พลาดแท้งวดนี้เนาะค่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเด้อค่ะ บ่พลาดแท้งวดนี้ซึ่งงวดที่แล้วเราก็ฟันธงสี่ห้าล่างตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆงวดนี้ก็ให้หนึ่งเกตล่างเม็ดเดียวเน้นๆคือกันเด้อค่ะ ส่วนเลขสามตัวนั้นเพิ่นสิบอกอีกเทื่อวันที่สิบห้าเด้อค่ะสามตัวตรงนะคะ แอดก็สิบ่พลาดที่สิมาตามอยู่สำนักเพิ่นนี่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดสามตัวตรงๆกับแอดเด้อค่ะเด้อเพราะว่างวดนี้ปู่กุดแห่เพิ่นสิให้สามตัวตรงเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้าเขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ก็สิบ่พลาดเนาะค่ะแอดก็สิได้นำมาอีกคือเก่า ซึ่งวันที่ สิบสี่เพิ่นก็สิได้ไปล่ำที่ว่าเพิ่นให้เลข ปู่กุดแห่ให้สี่หาลางมาปู่นาคว่าถ้าสี่หาลางมาเพิ่นสิไปล่ำถวายปู่กุดแห่เพิ่นก็สิได้ไปล่ำอยู่วัดผาโต่งเด้อค่ะวัดบุวัดป่าบุรพารามหนองผักแว่นนั่นเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งแอดก็สิได้ไปทำข่าวไปฝาก เอฟ ซี อีกคือเก่าเด้อค่ะว่าเพื่อสิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝาก เอฟ ซี อีกบ่ แต่ที่แน่ๆก็คือหนึ่งเกตนี่คือฟันธงมาแล้วเด้อค่ะเด้อล่างหนึ่งเกตค่ะ เอฟ ซี ท่านใดก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อซอยเหลือการกุศลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ แม่นบ่ถืกมาเฮาก็ได้เฮ็ดบุญนะคะแต่มั่นใจหลายค่ะโตหนึ่งเกตนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะก็มั่นใจเด้อค่ะเด้อหนึ่งเกตล่างนี่เพราะว่าปู่กุดแห่เพิ่นสิให้ จนกว่าเข้าพรรษาเด้อค่ะเข้าพรรษาเพิ่นก็สิพักปฏิบัติธรรมเด้อค่ะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็รีบตักตวงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อสิได้มีเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เวลาเข้าพรรษามาก็สิได้มีเงินซื้อของไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานนะคะเด้อได้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งเกตนั่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อมันออกสองตัวล่างเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมั่นใจ หนึ่งเกตสองตัวล่างนั่นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแล้วค่อยพ้อกันคลิปต่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปต่อๆไปนั่นล่ะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานนะคะ ก็อย่าลืมห้าน้อยมื้อนี้เด้อค่ะห้าน้อย ห้าน้อยวันนี้เด้อค่ะเด้อห้าน้อยมื้อนี้ของปู่นาคเด้อค่ะเจ็ดสามเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะสวัสดีจ้า